เรื่องของการเร่งส่งออกผลไม้ ตอนนี้นะคะทางด้านของที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอลงกรณ์พลบุตรค่ะ ท่านเป็นประธานคณะทำงานแก้ไขปัญหาผลไม้ล่วงหน้าในคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะท่านก็บอกว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์แล้วก็ยังมีกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเขาจับมือกันค่ะเดินหน้าโปรโมทผลไม้ไทยในตลาดต่างประเทศนะคะแล้วก็คือมีการโปรโมทอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มฤดูกาลผลไม้ปีนี้เพื่อที่จะเพิ่มการส่งออกในตลาดหลักแล้วก็การขยายตลาดใหม่ด้วยอย่างเช่นผลไม้เราเนี่ยจะไปขึ้นชื่อที่จีนอ่ะจีนก็นิยมนะทั้งทุเรียนมังคุดมะม่วงหมดเลยค่ะแล้วก็ยังมีญี่ปุ่น
อืม ตลาดใหญ่ ค่ะ
อินโดนีเซียออสเตรเลีย อี ยู อิตาลีเบลเยียมสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยังมีรัสเซียด้วยทีนี้ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์เองเขาก็ตั้งเป้าค่ะบอกว่าการส่งออกผลไม้ไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลไม้สดผลไม้แช่แข็งผลไม้แห้งผลไม้แปรรูปในปีนี้เนี่ยมูลค่าอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น ล้านบาทค่ะแล้วก็จะ แล้วก็จะเริ่มส่งเอ่อเพิ่มจากการส่งออกปีที่แล้วนะคะซึ่งมีมูลค่ากว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทในขณะที่ฝ่ายเกษตรประจำกรุงจาการ์ตาเขาก็มีแผนเหมือนกันค่ะที่จะส่งเสริมการตลาดผลไม้แล้วก็ภาคการเกษตรอื่นๆด้วยร่วมกับทีมประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น ทางด้านงานต่างๆนะคะอย่างเช่น Mini Thailand Week สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสอง มิถุนายนปีนี้ที่จังหวัดสุราบายานะคะแล้วก็ยังมีงานไทยเฟสติวัลนะคะในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือปีนี้ค่ะที่กรุงจาการ์ตาส่วนสำนักงานเกษตรค่ะที่กรุงโตเกียวนอกจากนี้ค่ะทางด้านของสำนักงานที่ปรึกษาฝ่ายเกษตรณนครแคนเบอร์ราประเทศออสเตรเลียก็มีการรายงานนะคะบอกว่าในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้เนี่ยค่ะจะมีการนำมะม่วงแล้วก็ผลไม้ไทยเนี่ยไปโปรโมทในงาน Thailand Grand Festival ที่นครซิดนีย์โดยจะเปิดให้มีการลิ้มลองรสชาตินะคะของมะม่วงไทยด้วย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีข้าวเหนียวมะม่วงนะคะที่กำลังฮือฮากันเลยแหละนะคะหลายท่านก็อยากจะชิมแล้วนะคะแล้วก็จะมีการวางแผนที่จะจัดงานในเทศกาลอาหารและทุเรียนนานาชาติซึ่งเขาจะจัดที่นครซิดนีย์เป็นปีที่สองซึ่งคาดการไว้นะคะว่าจะจัดประมาณสักปลายเดือนมิถุนายนหรือไม่ก็จะต้นต้นเดือนกรกฎาคมอยู่ในช่วงนี้นะคะแต่ว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยออสเตรเลียเองก็มีการนำเข้าทุเรียนจากไทยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทุเรียนแช่แข็งนะคะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ตันซึ่งโตขึ้นเนี่ยสักประมาณ หนึ่งร้อยแปด สิบเอ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกสาม นะคะ คือสั่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ฝั่งยุโรป อันนี้ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งค่ะ ที่สำนักงานที่ปรึกษาฝ่ายเกษตรในประเทศเบลเยียมเนี่ยก็กำหนดจัดงานส่งเสริมผลไม้ไทยในงาน Amazing Thai Festival นะคะ ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มิถุนายนปีนี้เหมือนกันที่เมืองลูเวนนะคะ เบลเยียม ประเทศเบลเยียมค่ะ